นั่งรถไฟเที่ยวโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแบบ One Day Trip
ผมเดินทางจากสนามบินดอนเมืองรอบ5ทุ่ม25 ถึงสนามบินนาริตะ7โมง45กรอกเอกสารผ่านตมมาก็เดินเลี้ยวซ้ายไปขึ้นรถไฟรอบ8โมง43สู่สถานีอาซากุสะขบวนนี้ปลายทางจะเป็นสนามบินฮาเนดะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงก็มาถึงสถานีอาซากุสะจากนั้นผมเดินออกทางออก A1 ขึ้นมาก็เจอกับที่พักของเราอยู่ขวามือเลย ผมมาพักที่อัปป้าโฮเทลอาซากุสะอิกิเมะในห้องมีอุปกรณ์ต่างๆให้ครบเลยสะดวกดีมากๆเก็บของเรียบร้อยก็นั่งรถไฟสายกินซ่ามาลงสถานีทาเมอิซานโนะแล้วเดินเข้ามาเที่ยวที่ศาลเจ้าฮิเอะศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่า 800 ปี นอกจากจะมีอุโมงค์เสาโทริอิที่เป็นมุมโปรดของนักท่องเที่ยวแล้วศาลเจ้าฮิเอะชาวญี่ปุ่นยังนิยมมาสักการะขอพรในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของกิจการไปจนถึงความรักและการมีลูกอีกด้วยครับ โดยการลูบรูปปั้นลิงตัวเมียอุ้มลูกจะเป็นการขอลูกหรือให้คลอดลูกง่าย ส่วนลิงตัวผู้ตรงนี้จะเป็นการขอให้มีความรักที่ดีทำบุญกันแล้วก็เดินมาชิลกินขนมเครื่องดื่มอร่อยๆที่โตเกียวลิตเติ้ลเฮาส์การชงสกัดเครื่องดื่มของเขาเนี่ยประณีตมากๆ อีกทั้งทุกคนที่ร้านก็น่ารักบริการดีจนประทับใจอยากกลับมาอีกทุกๆวัน ดื่มด่ำกันจนอิ่มใจค่อยเดินไปขึ้นรถไฟที่สถานีนากาตาโชแล้วเปลี่ยนสายที่โตโยซุเพื่อไปลงสถานีชินโตโยซุที่อยู่หน้าทางเข้าทีมแลบแพลเนตข้างในจะมี 2 โซนให้ได้เที่ยวชม คือ Garden Zone มีสวนมอสแห่งไมโครคอสมอสที่สั่นสะเทือนพาความรู้สึกของเราย้อนกลับไปเยือนปฐมบทของการเกิดดาวโลก Floating Flower Garden งานศิลปะต้นกล้วยไม้ มันดูดซึมน้ำจากอากาศกำลังเติบโตและบานขึ้นทุกวันโดยไม่มีดิน จากนั้นมาเที่ยวกันต่อที่ Water Area มี The Infinite Crystal Universe ศิลปะแบบ Pointillism การใช้จุดแสงสีเล็กๆจำนวนมหาศาลสะท้อนกับกระจกเงา สร้างประติมากรรมแสงเกิดมิติทุกทิศทางอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ห้องนี้คือ The Dance of Koi and People มีแสงปลาคาร์ฟว่ายน้ำไปมา ซึ่งศิลปะนี้ถูกสร้างขึ้นแบบเรียลไทม์รูปแบบของภาพที่เกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก ห้องต่อมาคือการขยายการดำรงอยู่แบบ3มิติในพื้นที่แห่งการเปลี่ยนแปลง ห้องนี้ผนังล้อมรอบด้วยกระจกเงา มีลูกบอลขนาดใหญ่วางอยู่เกือบเต็มพื้นที่ พร้อมทั้งมีการใช้แสงเปลี่ยนสีไปมา และห้องต่อมาคือร่องรอยในจักรวาลแห่งดอกไม้ร่วงหล่นโซนนี้จะเหมือนว่าเราถูกเจ้าฮานามิในจูจูสึไคเซ็นกางอาณาเขตใส่ยังไงอย่างนั้นเลย รวมๆแล้วผมใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงในทีมแลบแพลเนตดื่มด่ำบรรยากาศและเติมพลังงานของศิลปะที่สื่อออกมาจนเต็มที่
แล้วก็นั่งรถไฟกลับมาเปลี่ยนสายที่สถานีชิมบาชิ
มาลงสถานีอาซากุสะ
แล้วเดินไปเที่ยวที่วัดเซนโซจิหรือวัดอาซากุสะวัดเก่าแก่ที่สุดในโตเกียว
มาถึงเราก็จะเจอโคมแดงยักษ์ขนาด 3 เมตร เด่นตระหง่านแต่ไกล
และรอบๆวัดเซนโซจิมีของอร่อยอยู่เพียบเลย
อย่างทางเดินเข้าวัดเราก็จะผ่านนากามิเซโดริที่เป็นหนึ่งในย่านค้าขายที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น ผมสักการะพระคันนนท์พร้อมกล่าวบทสวดนันมุคันเซองค์โบสสึขอพรเรียบร้อย ก็รู้สึกค้างคาใจกับรถลากที่อยู่รอบๆวัดเลยลองให้พี่ซาคุพาเที่ยวกันสักหน่อย โดยเขาก็จะพาเราไปยังจุดถ่ายรูปเช็คอินหลักในย่านนี้นั่นเอง
เที่ยวกับพี่ซาคุเรียบร้อยผมก็เดินหาอะไรกินแถวๆวัดเซนโซจิ
วันนี้ก็คือเดินหาแบบ random เลยครับ มีหลายร้านมากเยอะจนเลือกไม่ถูกว่าจะเอาร้านไหนดีเรียบร้อยก็เดินกลับที่พักของเราในคืนนี้ เข้านอนให้ร่างกายพร้อมลุยในทริปต่อไปในวันพรุ่งนี้ นั่งรถไฟ 2 ชั่วโมงไปเที่ยวที่ไหน อาทิตย์หน้า6โมงเช้ามาเที่ยวด้วยกันต่อนะครับ